คุยกันเมื่อคืนนะครับ บอกว่าประมาณไม่เกินสองโมง
สองโมง
สองโมงนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ทุกๆท่านนะครับ
เสื้อสวยอีกแล้วจ่าเอ็มมาทีไรก็เสื้อสวยพี่เสือ
โอ้โห
อยากได้เสื้อเขาทุกตัวเลยที่เขาใส่อยู่นะครับ
เสือแซวตลอดนะครับผม
เสื้อสวยเสื้อสวย นอนหลับดีไหมครับ
เออรู้
หลับดีมากครับ
รู้สึกว่า
หลับดีมาก
อากาศแบบนี้
เสือเขาจะมีเสื้อเสื้อตัวเดียว
อากาศแบบนี้ไม่ไม่อยากตื่นเลย
น้องเอ็มใส่ตัวเดียวตลอด
เอาวันนั้นเห็นสีแดงอยู่ว่ามันใส่สีแดง
เออเขามีสองตัว
เออเออสีแดงด้วย เอ
ไม่
อ
จ่าเอ็มอ่ะมาไม่ทันวันที่สิบเอ็ดองศาเนาะ
เออ
เออเพราะวันนี้สิบสี่แล้ว
อืม
อืม
เมื่อวานเหรอ
เมื่อวาน
อ๋อ
วันก่อนก็สิบสอง
เออ
อืม แต่เมื่อวานนี้สิบเอ็ดนะฮะ
อันอันไหนหนักที่สุด
เมื่อวานเมื่อวานหนาว
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
อืม
เมื่อวานนี้มีการผิงไฟอยู่สามสี่กองนะฮะ <laughs> เนื่องจากหนาวมาก
โอ้โห ตอนนี้มือยังชาอยู่เลยตอนนี้
<laughs> เอ๊ะพี่นิกไปไหนเช้านี้เห็นพี่นิกไหมเนาะพี่โจเห็นพี่นิกหรือยังฮะ
อยู่หน้าบ้านเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ตื่นมาก็หานิกกี้เลย
นี่นะครับบรรยากาศเช้าๆนะครับนายโพก็มาไลฟ์สดนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ ที่จะเดินทางนะครับ เดี๋ยวไปทักทายนายโพธิ ไง ไม่สบายเหรอ
อ๋อครับผม
นาย
ยังกึมไม่สบายครับเดี๋ยวจะพาไปหาหมออยู่
นายไม่สบาย
ให้ยังกึม
อ๋อ
จะพาไปหาหมอปวดท้องไม่ได้นอนเมื่อคืนนั่งกุมท้องตัวเองอยู่ ไม่ไม่ยอมไปเด้จะพาไปหาหมอก็ไม่ยอมไป
ปวด ปวดท้องบิดเหรอ
ไม่ปวดท้องหายใจไม่ออก
อืม
อืม เดี๋ยวจะพาไปหาหมอหืม
เฝ้าไปเด้อ จะไปใส่เตาง่อยบ่
เออจะไปโรงพยาบาลเตางอยนั่นแหละ
อืม
บ่ไป
หืม
บ่ไปพาไปตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วบ่ไป
เป็นจั่งซั้นล่ะคนไข้น่ะ
เออเฮ็ดจั่งใด
คนไข้ส่วนมากบ่ค่อยมักหมอ แต่ว่ามันก็ต้องได้ไปอ่ะ
บ่ไป แล้วข้อยอาการบ่ดีข้อยไปแล้วได้ข้อยบ่ได้รำไรเด้อข้อยเดะ
อืม
เออ
บางคนกลัวหมอเด้
มันแนวมันส่วง ฮะ
บางคนกลัวหมอ คนไข้นะ
ผมปวดท้อง ปวดท้องบิดเป็นนี่นี่ไปเลยเด้
มัน มันมันแล้วแต่คน แล้วแต่คนเนาะ
ข้อยบ่ได้รำไรเด้ข้อยได้กินยาแล้วบ่หายข้อยไปโลดทันทีเด้ข้อยบ่ได้ท่าเช้าท่าหยังเดะ
อืม
อันนี้เช้าแล้วก็ยังไม่ไป รอสายอีก
<laughs> เบิ่งอาการมั้ง
นี่
รอ
สายเดี๋ยวสักพักก็บอกว่าเออรอเที่ยงอีก
รอดูอาการ
ครับ
ขอเป็นกำลังใจนะครับให้แดจังคืมเนาะ หายไวๆนะครับ
ครับผม
เพิ่นเคยเป็นบ่
เป็นเป็นอยู่ตลอดแต่ว่ารอบนี้เป็นนานหน่อย
อ๋อเคยเป็นอยู่เนาะ
รอบนี้เป็น
อืม
ยันเช้าเลย
นายก็ต้องพาไปเด้อ
โอเค เดี๋ยวจะพาไปหาหมออยู่
อืม
ครับผม วันนี้ไปวังเยี่ยมบ่
ชิดชิดชิด
ไปไปไปบ้านชิดเนาะ
อืม
โอ
เห็นลุงบอกออกสองโมง
โอ้ ออกแปดโมงเช้า วันนี้ก็เตรียมตัวไปบ้านแอดชิดนะทุกท่าน
เมื่อคืนก็นั่งคุยกันดึกเลยห้าทุ่มเลย
อืม
หนาวมากเลยเมื่อคืน
ยังไง บรรยากาศหนาวไหม
เย็นครับเย็นเย็น
ตรงนู้นน่าจะพอๆกันแล้วเนาะ น่าเย็น
แต่เทียบเทียบดูแล้วสู้นี่ไม่ได้
ชูตรงนี้ไม่ได้บ่
มันมีลมด้วยไงอยู่นี่
อืม
อยู่ดอนไม่มีลม แต่บ้านอาชิตอยู่ภูนะ
มีภูด้วยเหรอแถวนั้น เนาะ
บ้านอาชิตมันเป็นภูฝอยลมอ่ะ
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวของอุดรเลยนะ
โอ้ มีภูด้วย
บ้านอาชิตก็ภูหนองแสงจะมีภูภูฝอยลม
อืม ไม่น่าเชื่อว่าจะมีภูทางนู้น นึกว่าภูมันจะมีแต่แถวแถว
มีมีว่ามันมันติดกับหนองบัวลำพูไง
อันนี้เนาะ อืม
อ้าวอ้าวอ้าวหมอลำมาจากไหนอีกแล้ว เล่นเล่นแบบพี่ไทยบ้าน <laughs> พี่มนาอีกแล้วเอา
<laughs>
ปวงอีกแล้ว
อีกแล้ว เอาอีกแล้ว
อย่ามาปวงนะอย่ามาปวง
วันนี้ก็จะเดินทางนะ สักพักก็คงจะเก็บอุปกรณ์เนาะ ไป ไปกี่วันรอบนี้ครับ
เบื้องต้นนะ
อืม
เห็นลุงว่าวันอาทิตย์กลับ
วันอาทิตย์กลับ เราไป ไปนอนคืนเดียว
อาทิตย์เย็นกลับ แต่ว่าไม่แน่ไม่นอนถ้าลุงนะไม่แน่ไม่นอน
ลุงก็บอกอย่างนี้แหละรอบที่แล้ว
<laughs>
รอบที่แล้วลุงก็บอกว่า อ่า ไปนอนกี่วันเอง
สองวัน
สองวัน เออ แล้วจริงๆล่ะ สาม
สาม
เออ แถม
แถมวันหนึ่ง
เออ รอบนี้ก็กะว่านอนคืนนึง ผมว่ายังไงก็สองเหมือนเดิม
<laughs> อ้าวก็ลองรอดูเนาะ
เออใครที่เตรียมเสื้อผ้าก็มันต้องน่าจะรู้ลุงนะ ต้องเผื่อ
<laughs> ต้องเผื่อเออ
เออ ต้องเผื่อ
เอาไปกับลุงต้องเผื่อ
ต้องเผื่อสักสองวัน ถ้าไปกับลุงอะ
เพราะว่าเปลี่ยนแปลงได้ตลอด
เปลี่ยนแปลงได้ตลอด เพราะว่ามันงานไม่เสร็จมันก็ต้องทำต่ออีกเนาะ
อืม
เออ
เดี๋ยวมันติดพัน
ใช่
อย่างวันนั้นน่ะกลับมาเกือบห้าทุ่มเลยนะ มาถึงตีสองกว่า
อืม
ไปกดติดตามแต่เอ็มก็มาติดตามช่องผมเยอะๆนะครับ
<laughs> โอ้บรรยากาศหนาวอยู่เด้
ยังไงนะ
ครับผม
เสาปวงไปเนี่ย
อืม
ฮะ
เสาปวงไป
หนาวหนาว
โอ้
เออเสา
ตัวขนาดนี้ไม่น่าจะหนาวได้ค่อยว่า
เสาปวงเนี่ยแล้ว
น่าจะความหนาวน่าจะไม่ทะลุ
ปวงแปลว่าหยัง
ปวงไปว่าไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
โอ้ บรรยากาศ
ไปไปไหม
ไปก็วันอาทิตย์ก็เลยกลับเลยไง
เอาคือว่าถ่ายอยู่อุดร
เอาเราไปพร้อมกัน
อ๋อ
เราต้องแปลเป็นทีมไปเป็นทีม
อ๋อไปเป็นทีมนะครับแต่เอ็มบอกแล้ว
อืม ตุ่มตามหลับไปไหมวันนี้
อ่าติดธุระครับ
อ๋อ
เพราะว่าจะวันนี้จะทำครัวให้เสร็จเลย
อ้าวเมื่อวานก็ไปอยู่
อยากไปอยู่แต่ว่าครัวยังไม่ทันได้แล้ว
อ๋อ
ก็เลยว่าขอทำครัวก่อนให้เสร็จก่อน
แจ้งแจ้ง เอฟ ซี นะครับลุงจามงดนะครับงดไปติดธุระ <coughs>
ครับ ครับผม ติดธุระครับ
ทะลุ
คืออยากทำครัวให้เสร็จนะครับ เมื่อวานลืมซื้อเตาครับ ซื้อเตาแล้วก็ ปิดกันฝุ่น ครับ จะมีคอนเทนต์ <laughs> เยอะแยะ <laughs> แต่ว่าพี่เอ็ม ไปใช่ไหม พี่นาย
ไปตัว
พี่โจไปใช่ไหม
บ้านอยู่อุดร
ไปดิต้องไปลุยงาน
อ๋ออ้าวพี่นาย
โจ
ชาญไม่ได้
โจเตรียมเต็นท์มาตั้งแต่ตี
ไปใช่ไหม
ผมก็ไปครับ
ห้า
โอ
แต่ว่าแต่เมื่อวานนี้แล้ว
้ อุ้ย
บอก
สั่งให้เต็มของไว้
พี่นายบอกว่าไป
ไปโรงพยาบาล
ฝนตกแน่วันนี้
ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลครับ
อ้าวเป็นไรครับ
แต่ยังกึมไม่สบายครับผม
ไม่สบายปวด
อ้าว
ครับ
ท้อง
ปวดท้องเหรอครับ
ครับเดี๋ยวจะไปสักพักนี้แหละครับผมอาจจะไปก่อนอีกครับ
อ๋อ
ไม่แน่อาจจะไปหลัง
อุ้มเลยนะอุ้มเลยนะถ้าไม่ขึ้นรถอุ้มเลย
ก็ดูก่อน ถ้าเขาไม่ไปก็คงไม่รู้จะทำยังไง มีโดดลงจากรถนะ
กล่อมกล่อมในต้องกล่อมนะ ในต้องกล่อมเป็นกำลังใจให้ในนะครับ
ก็เช้าเช้านี้ก็
ครับผม
ให้พาแดยังกึมไปให้ได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะปวดหนักกว่าเดิม
ถึงว่าไม่เห็นพี่ยังพี่แดงยังเกิมมาทำกับข้าวตอนเช้าปกติที่เห็นแกนึ่งข้าวนะ
อืม
ตื่นเช้ามามาทำกับข้าวแล้ว ตอนนี้เงียบโอ้แสดงว่าเพื่อนไม่สบายจริงๆด้วย
ไม่สบายปวดท้องปวดท้องครับ
อืมเพื่อนปวดท้องเนาะ
นะประมาณนี้นะทุกท่าน
โอ้เย็นเนาะ
อืมเสียดายเนาะ
เขากลับมาวันนี้ใบยางเขียวเลย เนี่ยใบยางเขียวแล้วนะครับเพราะว่ารับฝน
เอามันมัน มันไม่ใช่ฤดูใบไม้ผลิแล้วบอก หมดแล้วบอก
ได้ฝนได้ฝนแล้วเด้
เลยคนแล้วเริ่มไปกินมาแล้ว
อ๋อ ได้ฝนแล้วเนาะ เมื่อเมื่อเช้าเนี่ยผมตื่นมาดึกๆนะ เห็นลุงจิมมี่ตื่นแต่เช้าเลย
จะมา
เตรียมตัวแต่เช้าเลยนะ
จะมาแต่มุก
เหรอ
เมื่อคืนยังไม่อยู่นี่
บอกเห็นมามาจอดรถ
เมื่อออกรถไหมป่ะเนี่ย
รถเก่าแล้ว
บ่
รถ อ่าว่าที่ สีภรรยาครับ
ตุ้มตาม ตุ้มตามตกตกลงใครตื่นเช้า
อะ
ใครตื่นเช้าเมื่อคืน
ก็มีแม่แอนด้วยเห็นเห็นนุ่งนั่งอยู่ข้างบนหนู
ผมตื่นตั้งแต่ตีห้านู่น ผมยังไม่ลุกนี่ก็ตื่นอยู่ในห้อง
เอ้าแต่เอ็มอยู่ไหน ผมมาหาอยู่รถไม่เห็นเลย
อยู่ในบ้าน
<laughs> อยู่ในบ้านผมก็ว่าเอ้า
ไม่ ไม่ พี่พี่พี่ตื่นแล้วพี่ส่งมา
ทางนี้ก็มองมองหาจ่าเอ็มอยู่จ่าเอ็มไปนอนตรงไหนเนาะส่องดูอ๋อสงสัยอยู่บ้านลุง
พี่ส่งมาจากบ้าน ตุ้มตามตื่นอะไรแต่เช้า
อ๋อพอดีเรามาตรวจลาดเราว่ามีใครไปบ้าง
โอ้
ไปตื่นเช้าบ้าง
นี่ครับ ทีมงานตื่นแล้ว
สวัสดีค่ะ พี ซี
อยากไปอยู่แต่ว่าติดธุระนะครับติดธุระ
โอ้ตาตื่นแล้วนะครับ ตาสวัสดีครับ โอ้ตาชัน
ตาสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับตา
หนาวตาหนาว
ครับ
ตาก็ใส่ถุงมือนะครับผม หนาวครับ
มันเย็น
มือชาหมดแล้วเนี่ย
ตาเนี่ยแต่งตัวเท่ทุกวันทุกวันเลยนะ
คนรอเนาะเองไหนเลย
หากินกาแฟก่อน
เออครับ
กินกาแฟก่อน
ดูมุมไหนก็หล่อนะครับตาชาญ
ตาจะไปกินกาแฟนะครับ
ให้เราเราเย็น
ตอนนี้เขาเตรียมใส่บาตร
เมื่อคืนเมื่อคืนจะได้นอนไหน
นอนโซฟานี่เลย
เนี่ย
หนาว <laughs>
ตาตาหลับก่อน
เอาบ่มีบ่ได้ตุ้มมาห่มบ่คือว่าหนาว
ตาหลับก่อน
มีอยู่
ตาหลับ
ตุ่มมันก็หนาวเลยตุ่มอ่ะ
นะ
อืมของผมเรื่องสามชั้นเลย
อ๋อตานอนตากินข้าวแล้วนอนเลยบ่
นอนเลย
อ
โอื
ม
กิน้ข้าวแล้วมาก็นอนเลย
ตานอนเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย
มันมันหนาวมันหนาว
สองทุ่มก็นอนแล้วสองทุ่มสามทุ่มนอนแล้ว
เหรอครับ
อ๋อตีตีหนึ่งตีสองก็ตื่น
อืมตื่นเช้าจัง <laughs> ตื่นตีสอง
ตื่นแล้วก็หลับอีกหลับต่ออีกหลับต่ออีก
อ๋อ
<laughs>
ตีห้าก็ตื่น
หุ่มเมียก็เอิ้นหุ่มเมีย
อือฮึ
ใช่
โอเคนะครับคลิปนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ